ใช่แล้ว
หน้าจอ แต
จะเข้าได้ก็ต้อง
่
donate
donate 50 บาทครับ
50 บาท
อันนี้ไม่มีคนเกียร์แน่นอนครับ
ใช่ครับผมสนับสนุนมากครับ อยากให้มีเพื่อนเล่นเยอะๆ นิสัยดีทั้งเซิร์ฟฮะ
เนี่ยครับคือหุ่นเกียนที่ผมทำมา
นี่
มันก็เกียนนั่นแหละ เออ ช่างมันเถอะ
อันนี้ผม
อันนี้คือ
เนี่ยอยาก
เครื่องปั๊มสมัยเก่านะครับ ที่เราเคยทำกันมา
นี่ test กันนะ ผมเคยทดลองมาหมดแล้ว ลองทำให้เขาดูฮะ ว่ามันช้าขนาดไหน
ใช้คันโยกครับ ใช้คันโยก
เออใช้กันโยกพอ เพราะเองใช้
พอ นี่ครับ อันนี้สมัยเมื่อก่อนนะครับ อันนี้พอเรากดไป จึ๊ก เนี่ยครับ มันก็
พอมันออกมาปุ๊บเราก็ต้องปิด
เราก็ต้องปิด เราก็ต้องปิด
ปุ๊บ มันจะโหลดหินนานหน่อยฮะ
แล้วเราก็ต้อง
แต่ถ้าเป็นมันได้ถ้าเราเปิดปิดไวเงี้ย
แต่ถ้าเป็นเครื่องนี้มันจะยิกครับ มันจะยิก ยิก ยิก
นี่มันจะโหลดหินนานฮะ เวลาลาวามันไหลช้ากว่าน้ำนะฮะ
เครื่องนี้
คุณสมบัติเนี่ย
แต่เครื่องนี้อ่ะ คือว่า มัน ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
คลิกซ้ายคลิกขวา ไม่ก็คันโยกมาออกมาคันโยกมาใส่
ไหน
เอาคันโยกมาใส่
อ้าว เชี่ย
คันโย
แป๊บ
กมาใส่ตรงนี้
แป๊บครับ ไอ้เชี่ยแมงมุม ไอ้สัตว์พ่อมึงตายอ่ะ เฮ้ย มึงแจ๋วไอ้สัตว์ นี่ไง ได้เหี้ยมา
นี่เอาคันโยกใส่ตรงนี้เอาเดี๋ยวนี่ก่อนเอ้ยไม่ใช่
เอา
เอ้ยเอานี่เอาคันโยกมาใส่ตรงนี้เปิดแล้วก็ปิดเอาเอ้ยแม่งไม่วน
เอาเหี้ยเอ้ยแมงไม่วนนี้วะ อันนี้มันคือการเฟลแบบสุดยอดนะครับ
เอ้ยวนดิวนดิพี่เคยทำอยู่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าว ครับ
วนดิเออ
เออ เย็ด
เปิด
เย็ดโด เอา
เอาใหม่ไม่ต้องละใช้เวอร์ชันเก่าคลิกซ้ายคลิกขวา
เอา <laughs> ใช้ที่ซ้ายที่ขวาก็ดีอยู่แล้ว
เอาไม่ติด
channel ของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ อ๋อ ยิก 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 เอาฟันโหลดหินไม่ทันเลย แล้วมันจะมาให้ไหมเนี่ย ดูนะครับ โห นี่คือ
ผมอยากจะบอกว่าผมได้ยินแต่เสียงนะไม่ได้ยิน
ไม่ได้เห็นภาพเพราะ
เสียง
แบ็กสตาร์นี่น่าเปลี่ยนชื่อเป็นแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์ เขาเป็นคนที่แหลกที่สุดในเซิร์ฟครับ โอ้โห ไม่อยากจะบอกนะครับ คอมนี่ เน็ตกี่จิกนะครับ
แรม2ครับการ์ดจอแยกครับ
เน็ตครับ ผมถามเน็ตครับ
อ๋อเน็ตผม
ไอ้กี่เมกครับ เน็ตกี่เมกครับ
เน็ต6ครับของบอร์ดแบนนะเนี่ยเทคโนโลยีผม
ใช้ อ๋อครับ
สร้างเองทั้งนั้นนะ คิดเองฮะทำเองฮะทดลองเองครับ
อ๋อครับ
เผลอๆเจ๊งเองฮะ
แต่พวกประติมากรรมนี่ผมเป็นคนทำนะครับ ไอ้พวกเรือ พวกรางรถไฟนะครับ ครับ เรือนี้ผมก็ธงผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรดี ผมก็เลยว่างไว้ เพราะผมขี้เกียจทำครับ มันมีหมามาป่วนครับ บางวันครับ หมามันป่วนเยอะครับ หมาตัวนี้
อยากให้ดูเครื่องปั้มหินเวอร์ชัน
ชื่อว่าสเปกเตอร์นะครับ หมาตัวนี้อย่าไปคุยกับมัน อันนี้
เดี๋ยวเราจะทำคลิปเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวเราจะมาเผยแพร่กันอีกทีครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บาย